โอ้ สาวๆ อุ้ย ขี้เต็มเลยอ่ะ ไม่ได้ล้าง ไปดูซิข้างใน โอ้ มืด โอ้ อยู่ตรงนี้ นี่ไง แสดงว่าฤดูใบไม้ผลิมาถึงแล้ว ถ้าห่านมันออกไข่แบบนี้นะ เห็นไหม เนี่ย แล้วแม่จะไปทำไข่เค็ม โอ้ มันทำรังไว้ดีนะเนี่ย ไปดูอีก มันน่าจะมีอีกนะ เพราะว่าเราไม่ได้มาดู ปกติมันไข่ข้างนอก ปกติมันไข่ตรงโน้น แต่ไม่รู้ ต้องดูให้ทั่ว แถวนี้แหละ เห็นมันป้วนเปี้ยนอยู่แถวนี้เมื่อวาน สาวๆ มาแล้ว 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 โน่นไปกินหญ้ากันอยู่โน่น เห็นไหม ที่มันกว้าง มันมีที่กินหญ้าเยอะ เนี่ยเมื่อวานเห็นป้วนเปี้ยนแถวนี้แหละ นี่ไง นี่ไง ใต้ต้นไม้ มาดูแล้ว โอ้ นี่อีกนี่ อันนี้น่าจะเป็นไข่คาโมมีนะ ไข่ของน้องคาโมมี เห็นไหมดู ไม่ได้เอาหญ้าใส่ด้วยนี่ ดู อุ้ย ไข่เค็มนะ สุดยอดเลย ไป พรุ่งนี้มาดูใหม่ พรุ่งนี้ก็ไข่อีกเนี่ย ต้องมาดูทุกวันนะทีเนี้ย เพราะไม่งั้นเดี๋ยวไอ้ตัวนั้นมากินอ่ะ ตัวพังพอนอ่ะ มันจะมาขโมยไข่เรา โอเค ไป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 